เนี่ยอย่าจับตรงนี้นะคะ
อืม
จะเสียรสชาติไวน์ให้จับขาไวน์การกินไวน์นะคะ
อืม
เดี๋ยวถ้าถึง 2,000 subscribe ดูว่าเราจะไปชม อาจจะไปนั่งร่องเรือยอชต์ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาฉลองครบ 1,000 subscribe ที่ Vitamin Sea นะคะ Restaurant and Bar ที่นี่ค่ะ ข้างใน ชมพระอาทิตย์ตกวันนี้ นำเสนอนี่เจ้าของร้านคนสวยนะคะ
<laughs>
ข้างไหน
เออนั่งไหนก็ได้ ข้างไหนก็ได้
ที่ตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวเราจะมาสั่งอาหารกันนะคะ วิวตรงเนี้ย วันนี้มาช้าไปนิดนึง พระอาทิตย์ตกหายไปแล้ว มาช้านิดนึง เดี๋ยวมาสั่งอาหารกัน วันนี้ฉันจะฉลอง1,000 subscribe ฉันจะ drink ไวน์นะคะวันนี้
มี1,000 subscribe
เออมี1,000 subscribe อ่ะ
เออมีคนกดแล้ว
วันนี้มาฉลอง 1,000 subscribe เลยนะคะ
อันนี้ปลาค่ะ
โอเค
ปลาเป็นต่อชิ้น ชิ้นละ250 กรัม จะมีบาราคูด้าปลาสากปลาอินทรีแล้วก็ปลาช่อนทะเลค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นปลาทั้งตัว whole fish จะมีเป็นปลา
อันนี้คือทั้งตัวใช่ไหม
ใช่ค่ะอันนี้เป็นปลาตัว
เราทั้งตัวมาไหม มาแชร์กันเนาะ
แล้วก็อันนี้ปลาสาก
เอาปลาดาคูด้าปลาสาก
ปลาสากตัวเล็ก
นี่ค่ะ ไวน์ขาว ไวน์นี้ from อิตาลีเลยค่ะ ดื่มนะคะ มาชน เพราะว่าทำอย่างเงี้ย
อืม
อย่าจับตรงนี้นะคะ จะเสียรสชาติไวน์ให้จับขาไวน์การกินไวน์นะคะ
อืม
อมเดียวรู้เรื่องค่ะ สดชื่น เมนูแรกมาแล้วค่ะ อาหารทานเล่น ปลาหมึกทอด พร้อมด้วยสลัดนี่ โอ้ยน่าทานมาก มีน้ำจิ้ม Seafood อันนี้ปลาหมึกทอด อันนี้สลัด ว้าว น่าอร่อยมาก เดี๋ยวจะลองชิม นี่ค่ะ น้ำจิ้มนิดนึง หอม จะกินหมดก่อนช่างภาพแล้ว ช่างภาพไม่ได้กิน จานที่สองมาแล้วค่ะ seafoodgrill นี่ดูเลย หอยแมงภู่ ปลาหมึกกุ้ง มันฝรั่ง potato นี่ seafoodgrill ค่ะนี่จานที่สองน่าทานมาก นี่จะมาลองชิมนะคะ เราจะชิม จะร้อนไหม เจ้าจอร์จ
เป็นยังไงเนาะพระเจ้าจอร์จ
เจ้าจอร์จยอดมาก
เป็นยังไง เป็นพระเจ้าจอร์จนี่เป็นยังไง ฮะ
คืออย่างเงี้ย
เป็นคือพระเจ้าสามหำมั้ง
มีกี่คำก็ออกมา อร่อยมาก
เอาละ
กินค่ะกินกินกิน
อืม
Top Secret มาแล้วค่ะ ปลาดาคูด้า grill นี่ทั้งตัวนี่ น่าอร่อยมากปลาสดๆค่ะ ปลาสดๆจากทะเลสดๆของพะงัน local เดี๋ยวจะลองชิมดูนะคะ ชิมความสดของปลาดู โอ้โหดูเนื้อขาวจั๊วเลย ตัว เนื้อหวานเจี๊ยบเลยค่ะ อร่อยมาก มากินก่อนค่ะกินก่อน อร่อยมาก
เก้า
ดูสภาพ เหลือแค่นี้ ป้าเหน่งมาฉลอง1,000 subscribe นะเนี่ย นี่
พันเหรอ
ครับผม นี่เลยสภาพเหลือแค่นี้แล้ว อร่อยจริงๆ
จะได้ถึง10,000
เดี๋ยวถ้าถึง 2,000 subscribe ดูว่าเราจะไปฉลองที่ไหน อาจจะมา <laughs> อาจจะไปนั่งร่องเรือยอชต์ตำส้มตำ
คันได้ไปเรียกพี่ยอดคือสิคือกว่าอยู่เด้อ
เอาไปเรือพี่ยอดหรือจะไปเรือยอชต์
คิดว่าน่าจะเป็นเรือพี่ยอดมากกว่า <laughs> คือสิไม่มีเงินเหมาหรอก
เอาพูดให้ป้าเหน่งหน่อย
อะไร
กด
อย่าลืมกดติดตามและ subscribe ด้วยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ป้าเหน่งด้วยนะครับ